อ่ะนี่ครับผมไปเจอเม้นต์หนึ่งนะครับเมื่อวันก่อนนะอันนี้เขามาคอมเมนต์ใต้คลิปผมนะอ่าก็นี่ครับพี่ตาทำคลิปไม่ใช้ปืนตัวเองใช้ปืนจากที่เก็บเท่านั้นอ่าก็เป็นคอนเทนต์ที่เอาจริงๆก็ค่อนข้างที่จะแปลกดีนะครับแล้วก็ผมไม่รู้นะว่ามีใครแบบว่าช่องไหนเขาเขาเคยทำคลิปแบบนี้ไว้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับเอาจริงๆเนี่ยคือผมจะทำตลอดเลยนะแต่ผมลืมนะลืมทุกทีเลยจนคลิปนี้ผมก็นึกได้โอเคมามาทำเลยนะครับจัดไปครับท่านผู้ชมครับก็เอาง่ายๆเลยก็น่าจะประมาณว่าเนี่ยปืนที่ผมมีนะครั้งเนี่ยทิ้งทิ้งไปเลยนะแบบพอเริ่มเกมปุ๊บทิ้งปืนปั๊บนะครับก็ไปเก็บปืนเพื่อนมาประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามโอเคครับท่านผู้ชมครับตามนั้นครับมาถึงก็ต้องทิ้งปืนเลยใช่ไหมอ่าธนูต้องทิ้งไหมทิ้งไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นเอ่ออาวุธของเรานะมีดทิ้งไม่ได้นะครับมีดทิ้งไม่ได้นะครับ มีดทิ้งไม่ได้อ่ะแล้วอย่างนี้จะหาเก็บปืนยังไงวะเนี่ยเพื่อนไม่ตายสักตัวเลยเนี่ยในทีมเราเนี่ย โอ้แล้วทีมเราย้ำฝั่งตรงข้ามด้วยแล้วลูกโป่งยังไงเดี๋ยวต้องทิ้งไหมต้องไม่ต้องใช้ไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะผมยังไม่มี บาจริง เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ นึกว่าเพื่อน ก็ตามนั้นครับต้องทิ้งปืนให้หมดครับผมทิ้งให้หมดเลยนะทนงธนู โอ้ยตายตายตายถ้าไปเล่นดาบมาระเบิดมันจะโอเคไหมอะ เนาะไปเล่นดาบมาระเบิดมันจะโอเคไหมอันนี้ผมอยากรู้มากเลย ต้องดูก่อนว่าเพื่อนเราคนไหนจะตายหรือยังนะครับถ้าคนไหนใกล้ตายเนี่ยดีมากเลยนะครับเพราะว่าเราจะไปเก็บปืนนะครับไม่ต้องเพื่อนก็ได้ผมว่าของศัตรูก็ได้มาจัดมาปืนอะไรเนี่ย ปืนนี่เหรอโอเคมาลองดูนะครับจะเป็นยังไงลองดูลองดู ลองดูครับผมลองดู เนี่ยเฮช เฮชเนี่ย you know ยาใช้ได้ไหมยาใช้ได้แหละน่าจะได้นะครับมันไม่ใช่อาวุธ <laughs> มันไม่ใช่ปืนในมันไม่ใช่ปืน เออ ยาเป็นไอเทมชนิดหนึ่งนะครับเพิ่ม เอช พี เรานั่นเอง โอ้ยแต่ปืนนี่มันดีอยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปเล่นไปแล้วนะปืนนี้ ปืนนี้มันดีอยู่แล้วก็ง่ายเลยดิหวานหมูเลยดิโอ้ยเอชเชอร์อยู่แล้วอ้าวระเบิด เฮ้ยตายดิตายดิอุ้ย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 ลั่นจัดลั่นจัดอุ้ย อุ้ย อุ้ยลั่นจัดโอ้ยลั่นโดนหัวเลย อะไรวะเนี่ยทางช่องชั้นซ้ายเหล่าพี่ตาห้าสิบฟอโอ้ตายแล้ว <laughs> โอเคปะ เดี๋ยวรอดูดิว่าเพื่อนคนไหนเราไม่ต้องเพื่อนก็ได้บางทีเนาะมันไม่จำเป็นต้องเพื่อนก็ได้แบบว่าคนไหนก็ได้ ทีมตายแล้วอ่ะเออเราก็วิ่งไปเก็บปืนนะครับเราวิ่งไปเก็บปืนเลยนะครับโอ้อ่ะอ่ะได้ละได้ละเราเราได้เป้าหมายแล้วนะครับเอ้านายโอ้โห งกปืนอะไรขนาดนั้นโว้ย เนี่ยมาเลย โอ้ โอ้ได้ได้ได้ไม่ต้องไม่เอาไม่ต้องใช้ปืนตัวเองครับทิ้งเลยฮะ <laughs> ทิ้งเลยครับผมโป่งน้ำใช้ได้ไหมเอาเป็นกรณีฉุกเฉินแล้วกันได้ไหม เออ โอ้โหดูดิ ถ้าผมไม่ใช้เนี่ย ถ้าผมไม่ใช้นี่ผมตายนะผมพูดเลย เอ้ยชิบหายละ
Chain Slugger.
โอเค ขอเก็บปืนหน่อยจ้าเอ้ยได้ปืนเดิมอีกแล้วเนี่ย ผมได้ปืนเดิมอีกแล้วไม่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะผมเก็บปืนไหนได้ผมใช้ปืนนั้นนะ โอ้ยเล่นเหลือสามสิบสอง โอ้ยปืนนี่มันโหดนะผมบอกเลยมันแม่งโดนยิงแป๊บเดียวอ่ะจริง
Triple kill. Headshot.
ดูดิผมลั่นหัวดีมากอ่ะ ปืนดีครับปืนเนี่ย เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้ว เอ้ยทำไมผมโดดตอนแรกทำไมผมโดดขึ้นตรงนี้ได้ ทำไมรอบนี้ไม่ได้แล้ว ตรงนี้หรือเปล่าเออต้องโดดตรงนี้สิ ศัตรูอยู่ไหนหมดครับผมดูเลือดนะเลือดเหลือหกแล้ว ตอนนี้ผมข้างจะลนนิดนึงฮะไม่นิดละเยอะเหมือนกัน
Chain headshot.
Headshot ครับผม headshot you know
Chain headshot.
โอ้ย จัดไปรอบนี้อยากเปลี่ยนปืนบ้างละอยากได้ปืนอื่นบ้างละมา ใครก็ได้รีบตายทีเพื่อนตายทีหน่อยอยากเล่น H-bar <laughs> คือเอาตรงๆ ปืนหลักๆที่เขาเล่นกันในแต่ละห้องเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปืนไม่ดีนะ มันก็เป็นปืนที่แบบเออแบบเล่นจริงๆใช้งานจริงๆเอ้ยแมวมันธนูวะรอบนี้ธนูวะมา มามามาเดี๋ยวเล่นธนูเอ้ยอันนี้มันยิงเป็นแสง เป็นแสงเฉยเลยเป็นอะไรล่ะเป็นแฟตเออ <laughs> เป็นแสงเฉย เออมันก็แสงแหละ <laughs> ได้ได้ได้มีปัญหาไหม เอ้ย เอ้ยตายดิตายดิเพื่อนตายเลย ตายเลย เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้อย่าเข้ามาโอ้ยระเบิด ป่าระเบิดกัน เนี่ย มาครับได้เวลาเก็บปืน เก็บปืนเอ้าปืนไปไหนวะ โอ้ปืนน่ะเมื่อกี้ปืนไปไหนอะปืนปืนอยู่ไหนอะ ตายแล้วยัง กอดปืนไปอย่างแน่นเลยเฮ้ยถ้าซองซอมบี้ผมเก็บได้นี่ผมจัดไปมานะ เรามายุยงให้เพื่อนตายกันเถอะตายยัง ตายแล้วว่ะเฮ้ย มาเด้เฮ้ยผมใส่เบเล่นี่นี่ว่ะเบเล่ที่ช่วยให้สับไวแน่เลยทำไมรู้สึกสับไวแปลกๆนะครับ
Double kill.
มาอันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่า ปกติผมด้วยนะ ไม่ได้ตั้งค่าแบบสับสนของผมด้วยนะเอ อ
Blue team win.
น่าจะใช่ผมน่าจะใส่เบเล่ที่ช่วยให้สับไวนะครับไม่เอาไม่เอา ใส่ พี พี ที เอ็น สิใส่หน้ากากสิ <laughs> เออหัวจะได้ไม่แตกง่ายนะครับ เอาละครับมาได้เวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมาถึงทิ้งปืนครับผมทิ้งปืนครับเดี๋ยวรอเลยเพื่อนคนไหนตายปุ๊บเราเก็บปืนนั้นทันทีอะ ดีครับปีตาสไนพวงก็มานะครับจังหวะนี้แต่ผมโอ้ยตายแล้วตายพอดีเลยมีปืนไหมนะไม่กล้าไปเลยเนี่ยเฮ้ย ไปดูดิมีปืนไหม ปืนอยู่ไหนอะโอ้โหสะพายหลังอีกแล้วทำไมงกปืนจังวะ ฮะ <laughs> พอมาตั้งใจเก็บปืน แม่งกลายเป็นแบบเฮ้ยโอ้โหทำไมมันเก็บยากเก็บเย็นขนาดนี้มาเล่นวางระเบิดเอ้าปืนเดิมเราไม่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 ได้ไม่ได้ปืนปืนเดิมอ๋อโอเคโทษโทษโทษผมลืมผมลืมตอบเลยอ่าน อ่านที่เขาพิมพ์ทักทายแต่ตัวเองไม่ทักทายตอบนี่ โอเค ปืนอะไรเนี่ยโอ้ โอ้โหตายแล้วกู โอ้โหตายแล้ว ปืนนี่เหรอเอาจริงดิ อุ้ยตายแล้ว มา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 เล่นกันเล่นครับ <laughs> มันเป็นอะไรที่โคตรท้าทายนะผมบอกเลย เออใครที่อยากลองเล่นผมลองดูได้นะครับไม่ไม่เสียหายไม่เสียหายลองดู เว้นแต่เพื่อนจะด่าหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอ้โหแต่ปืนนี่ก็ส่วนเยอะนะใช่ไหมเออห้าสิบนัดนะครับตัวนี้เป็นตัวย้อมสีด้วย เป็นตัวย้อมสีเหรอก็ได้ไหมก็ได้แหละเนาะมันเป็นตัวสีเงินนะครับ มา อุ้ยเฮ้ยเชียเดี๋ยว you know อยากเก็บปืนคนทางซ้ายอ่ะ ไม่เป็นไรเราเก็บปืนนี้เราก็เล่นในสุดครับ ยี่สิบเจ็ดนัดครับ ยังไงข้างบนมีหรือเปล่า โอเค ดีนะเช็คนะครับมา ถ้าเล่นห้องธรรมดาธรรมดาไม่แบบว่าไม่ใช่ห้องแบบจริงจังจริงจังแบบห้องกดคงกดแข่งนะผมก็มาเล่นได้นะแต่ถ้าเล่นแบบว่าห้องกดแข่งแล้วเล่นคอนเทนต์นี้ผมว่าผมน่าจะโดนด่านะเพราะว่า เพราะว่าส่วนมากก็แบบเขาจะเล่นกันแบบจริงจังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ และอีกคนหนึ่งไปไหนครับผม ขอโทษนะบาเลต เราขอโทษด้วย มาทิ้งปืนทิ้งปืนไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นนะครับเราไม่เล่นปืนนี้นะครับเราไม่เล่นปืนตัวเอง อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เล่นปืนอะไรนะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ถ้า เก็บปืนคนไหนได้ผมจะรีบไปเก็บคนนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นปืนศัตรูนะครับหรือปืนคนในทีมนะครับเพราะอย่างน้อยมันไม่ใช่ปืนเราแล้วไงเออ เดี๋ยวรอดูดิ ว่าจะได้เล่นปืนใครครับ ยังไงสถานการณ์เอาไงเพื่อนอุ้ยอุ้ยศัตรูตายแล้วศัตรูตายแล้วไปครับรีบไปครับผม ก่อนที่เราจะเล่นลำบากโอ้มึงอีกแล้วเหรอ เปลี่ยนปืนได้ไหมอะคนดูปืนมันสามเนี่ย เออได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมว่าต้องได้แหละคนดูให้อภัยเชื่อผมดิเดี๋ยวไปเก็บปืนคนอื่นดีกว่าโอ้ย บังอาจยิงฉัน คนนี้อย่างนั้นล่ะ นี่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 มา มา เอ พี ซี ไน ครับมาไม่อยากให้แบบว่าคนดูดูปืนซ้ำๆไง เออ <laughs> เขาอ้างครับไม่มีอะไร เอาปะล่ะ เอาปะล่ะอัดตัวยับอ่ะอืมอัดตัวโนหนึ่ง <laughs> ดูดิอัดตัวโนหนึ่งอะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนยิงตายแล้วเฮ้ยโอ้ทำเพื่อนตายหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน โอ้ย งกปืนกันจริงๆเลยเฮ้ยโอเอดากอนป่ะมาโอ้โหอันเนี้ยแบบบอกเลยว่า อันนี้แบบว่าเป็นของที่แบบเป็นปืนที่แบบเฮ้ยโอ้โห ใครก็น่าจะเล่นได้หมดทุกคนครับนะปืนแยกคู่นะครับผม เฮ้ยเพื่อนหลัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเองตัวฟรีอ่ะ ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ใน B นะครับสามคนนั้น ใน B แน่นอนครับผม เอาป่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะเพื่อนช่วยหน่อยดิ เออเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนกูไป
Double kill.
บังอาจมากทำเพื่อนผม เหลือกี่ตัวสองตัว โอเค อยู่ไหนวะเนี่ยล่าสุดเขาอยู่ท่าน A นะเมื่อกี้ เอาจะ B หรือ A อะ อ่ะ A A ครับ A คำหนึ่งนะต้องแยกเสียง ต้องแยกเสียงก่อนว่าเสียงเพื่อนหรือเสียงศัตรูนะครับบางทีเนี่ย ผมก็เข้าใจผิดได้นะตอนแรกก็นึกว่าเสียงเพื่อนอะไรเงี้ยที่แท้มันเป็นเสียงศัตรูวิ่งโอเคครับผมสวยครับผมเห็นตอนแรกสถานการณ์ ฝั่งแดงโดนนะรอบนี้ฝั่งแดงเริ่มนำมาแล้วนะครับเหลืออีกวินเดียวนะครับฝั่งแดงก็ชนะแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมรอบนี้เป็นปืนอะไรครับผม โอ เอ นะครับ จัดไปจัดไปเลย เพื่อน เฮ้ยเฮ้ย เพื่อน เราจะตายคู่เอาวะ ชอแวบ อยู่ในลึกครับอยู่ข้างในลึกฮะ ข้างในเป็นเอ่อ โอ้ยเชี่ย แม่งโคตรเอาเลยวะ มา กระโดดตามไปเนี่ย ว่าแล้วเฉียวโดดตามครับแต่ผมยิงไม่โดนหัวนะยิงโดนตัว ไปครับเหมือนเดิมครับ อะไรอะ อะไรอะให้บาเลตฮะเฮ้ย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 นายให้บาเลตมาแล้วนายเล่นปืนอะไรไม่เอาเอาปืนกลับไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาปืนเขาเอาปืนปลาให้ปืนนายเอาไปเลย <laughs> เอาเอาดูดินายให้ปืนมาแล้วนายจะเล่นอะไรเออไม่เอาไม่เอา ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปหาปืนศัตรูก่อน ไปหาปืนใครก็ได้ครับสักคนหนึ่ง โอ้ยนายให้ปืนเราเหรอแล้วนายเล่นปืนอะไรอ่ะ มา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 ก็ได้ก็ได้ก็ได้ จะจัดการเอง เก็บปืนเลยเพื่อน เฮ้ยเฮียมีสิทธิ์นะเนี่ยเดี๋ยวท่านเอ
Bomb has been planted.
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออว่าแล้วโดนขากาแฟดอยากเห็นพี่เล่นบาสสักครั้งอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง จริงเหรอ แน่ใจนะ เล่นบาร์ก็เล่นบาร์วะ อยากเห็นพี่เล่นบาร์สักครั้งครับ เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเลือดเปล่า โอเค <laughs> คุ้มกันผมด้วยละกัน เฮ้ยโหเอบนเรียบเลยอะ มา ผมว่าเขารู้อะ ไปท่านเอดีไหม วางบอมผมไม่ค่อยเก่งนะเอาจริงๆอะ เวลาไม่ค่อยท่าแล้วนะคนดู เฉียจะไปโดน ไม่วางอ่ะ โอ้โหยังไม่โดนเรียบร้อยบาเลตกูเรียบร้อยครับ
Blue team win.
สามบ้างทีมเขายิงไปสามสิบตายเจ็ดกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหอ่ะกลับมาเดนแมนเหมือนเดิมแหละวางบอมไม่เอาไม่ลุ่ง ผมเล่นไม่ได้วางบอมมาเดี๋ยวหาปืน ไม่ต้องหาแล้วปงปืนอุ้ยมาทิ้งปืนเหมือนเดิมมาแล้วขอปืนหน่อย มาอากว่ารอบนี้อากว่ะไม่ได้ใส่ฉายาควบคุมแรงถีบมา ไม่ได้ใส่ฉายาควบคุมแรงถีบมาเล่นเนี่ยมันจะรอดแต่อืม headshot you know มาว่ามาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย มายิงดักไปก่อนนะครับ โอ้ดูดิโคตรดีเลย นะครับโอ้โหหน้ากากนิ่งโอ้ยทำไมคมกันจังทำไมแม่นกันจัง เนี่ยแหละครับใส่หน้ากากมาดีที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะสำหรับผมนะ เออ มันทำให้เราเนี่ยไม่โดนยิงหัวแตกง่ายเกินไป ทำให้หน้าเราเด้งผมว่าทางซ้ายเข้าเชื่อผมปะ เฮ้ย มา headshot ครับผมเฮ้ยโอ้โหโอ้ยซ้ายไม่เข้าแต่กลางบ้านเราเข้าเลย จะกู้ อ่ะเงี้ย เบื่อว่ะเฮ้ย เบื่อไม่เอาไม่อยากเล่นอาร์ขอปืนได้ไหม <laughs> เฮ้ยเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะโอ้โหไม่ได้ครับ ยิงปืนเหมือนเดิมครับผมเป็นคอนเทนต์ที่ แรกๆก็สนุกหลังๆก็เริ่มทรมาน นะครับ หลังๆก็เริ่มทรมานแล้วนะครับ โอ้โหไม่น่ารักเลยว่ะพอมาหานี่อยู่ในบ้านกันหมดเลยอ่ะ มาเด้ เมื่อกี้เห็นนะประตู โอ้โหตรงกลางเข้าครับ นี่นี่ใช้ปืนตัวเองแม่งเลยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ขออนุญาตฟาวนิดนึง ถ้าจะไปเก็บสมสี่สุ่มห้าเดี๋ยวมันโดนไง ขอปืนหน่อยพี่แล้วขอปืนหน่อยครับ ผมแจกเองแบะเลยครับ อะไรวะ ตัวกระพริบ มาดิ มาลำยาลำยา ยา เฮ้ยกระสุนจะหมดก็ว่าอยู่ผมกด ผมกดใส่กระสุนตั้งนานเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดิแม่งเหลือสี่นัด แม่งเจ้าของเดิมแม่งยิงซะ <laughs> แม่งยิงซะเกลี้ยงเลยโอ้เนี่ยแม่งเอ้ย มันตายเพราะโดนหล่อยตลอดเลยอ่ะ ที่โหลต้องเป็นของผม อ้าว ไอ้ใช่คนที่ผมอ้าว
Red team win.
กำลังจะถามเลยว่าใช่คนที่ผมเหลาหรือเปล่าสรุปแม่งใช่ เกมถูกปิดเนื่องจากอะไรวะอ่ะจบคลิปเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะครับผมนะและคลิปหน้ามันจะเป็นอะไรครับท่านผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm